สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย มันจะเป็นอะไรนะข้างในนะ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นบังโซ่เวฟ125ของเรานั่นเองนะครับ ที่เราสั่งมานะ คือคลิปนี้ผมก็มาพากย์เสียงใส่เอานะครับ เพราะว่าตอนที่ถ่ายอ่ะ มันอะไรล่ะฝนมันตกนะครับ เลยไม่ค่อยได้พูดนะครับ ก็เลยว่าจะมาพากย์เอาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ชิ้นบนนะ สวยเลยนะครับทุกคน ดูงานดิ โคตรเงา เกล็ดนี่ก็สวยมาก นี่ครับ มาดูชิ้นล่างกันต่อ ตัวนี้ก็มีอุดบังโซ่มาให้ด้วยนะครับ ผมซื้อมาใน Shopee นะครับ ราคา 277 บาทรวมส่งนะครับ งานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่อุดบังโซ่กัน นี่นะทุกคน นี่เป็นอุดบังโซ่เลดของเฮงสกูนะครับ ที่เขาสนับสนุนมาให้เรากันนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ที่เพจเฮงสกูมีเลยนะครับไฟแยงตานิดนึง นี่ดูงานโคตรเงา งานเป็นงาน CNC นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้องแล้วใส่กันเลย โอเคทุกคนก็ มาแกะกันเลยดูแพ็กเกจของเขาห่อมาแน่นมากนะครับ ข้างในก็จะมีลูกยางด้วยนะ ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับ เห็นไหมตัวดำๆอ่ะ ก็นี่นะ งานอย่างเงาเลยนะครับ ทุกคนแสบตาเลยแหละ สวยมากนะ ของเฮงสกูนะครับ ก็เป็นหวัดด้วยนะครับ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ โอเคนี่นะครับ มีลูกยางสีดำนะ เห็นไหมตัวที่ผมชี้ เดี๋ยวเรามาเอาตัว ของเดิมมันออกนะครับ สีดำนี่ เราจะ เอาออกโดยการที่กดจากข้างหลังนะครับ เด้งออกง่ายนิดเดียวคือ นี่เป็นไง อันนี้ของเดิมไม่ได้ใช้ครับ ทิ้งไปเลย นี่ของเราจะใช้ เป็นอุดบังโซ่เลดนะครับ งานสวยมาก ก็จะกดกดไปเลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไร กดไประวังมือด้วยนะครับ เผื่อบังโซ่บาดนิ้วเป็นแผล โอ้ย เจ็บ นี่ครับก็กดไป นี่แบบนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ดูก่อนนะ ดูดีๆนะครับ แบบนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ามันหมุนได้อยู่ ให้เรากดอีกครั้งนะครับ ให้ลูกยางสีดำๆให้มันเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ นี่คนดูไว้ ตอนนี้ นี่กดเข้ามาครับ เห็นไหมลูกยางสีดำอ่ะ นั่นแหละ กดเข้ามาเลยนะครับ ก็กดเลย ตอนนี้ก็กดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมลูกยางสีดำๆอ่ะ ไม่ใช่ลูกยางเขาเรียกซีล เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูเลย สวยแค่ไหน เอาไม่ตรงซะงั้น เอาหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวหาล็อกใหม่ก่อนนะครับ ใส่ยากนะครับ ของยังฟิตอยู่ นี่เข้าก็ เนียบเลยนะครับ เนียนกริบ มันดูคลีนสะอาดดีนะครับ ใส่พวกเลดอะไรพวกนี้ พวกไล่น็อตเลดนะครับ โอ้งานบังโซ่ก็สนิทดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเนียนนะครับ นี่เห็นไหมตรงที่ผมฉีดนี่ข้างบนอีก ตรงนี้โป่งนี่ งานไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอใส่ได้ครับ ทูๆไทยๆใส่ไปก่อนครับ ดีกว่าเบิร์ครับ มันก็ไม่สู้ของเบิร์ครับ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ นี่อุดบังโซ่เลสของเฮงสกูนะครับ อีกอย่างนะครับ เดี๋ยวพูดยังไม่จบ ถ้าเบิกนะครับ มันจะแพงนะครับ ประมาณ600นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ